ใจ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 
อ่ะเอาพริกไปหอนะ
จอดนะ ไปไหนนะครับ
นะ
ไปไหนมา
ที่ผมก็ที่ไหน
จะวิ่งไปไหน
ตอนนี้ก็จะ วิ่งก็มาพักอยู่นี่สักครับ วิ่งไปทางนู้นพอ ก็
ดูบรรยากาศทุ่งนาหน่อย
มันดูบรรยากาศทุ่งนา ลมสดชื่น เป็นไงครับ หายแสงหายฮิต หายแสงหายฮิตก็กำลังดีเลยบรรยากาศก็แดดร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มองนะครับ
ห้าโมงเย็นแล้วครับ
ครับ ห้าหกโมงก็กลับบ้านนะครับ คุณผู้ชมลองดูน้ำตรงนี้นะครับ วิ่งมาแล้ว ตัวมันว่าผมคิดดู ป้อมซับเกียร์เลยอ่ะ
บัสซับ
อืม มันไปซับเกียร์คนเยอะ ในนี่มันก็อย่าเข้าไป
แบตหมด
<laughs> เป็นหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวก็อย่าไปชาต่อ
ชาร์จแบตที่บ้าน
ใช่ครับ
ตอนนี้ใช้มือถือ
ตอนนี้ใช้มือถือถ่ายไปก่อนครับ ปกติ ยูทูบเบอร์คนอื่นใช้กล้อง GoPro หลายรุ่นเลย
มีตังค์ไหมครับ
พ่อผมก็คือซื้อมาวันก่อนแล้ว นี้ก็ได้แล้ว
ฝากติดตามไหมครับ ฝากติดตามเพจด้วย ติดตาม YouTube ด้วย
ครับผม
ไปกดติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ ช่องผมกำลังเที่ยวครับชื่อช่องคือ
ช่วยกดติดตาม กดแชร์ ให้เพื่อน ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ มองกล้องสิครับ อย่าลืมนะครับ อ่ะ จะวิ่งต่อหรือเปล่าครับ ออกกำลังกายต่อครับ
วิ่งเลย
อ่า ไปเลยครับ ไปกันเลย
Let's go ตามมาครับทุกคน อันนี้คือทางกลับบ้านของผมครับ นี่มาด้วยครับทุกคน
อืม อืม อ่ะเร็วไป
โอ้ โอ้หยุดหยุด เขาบอกว่าหยุด
ไปเร็วไปเร็ว